เวียนหัว
อืม ใช่
ขากล้องก็อยู่ไหนอะ
ไม่ได้มาเปล่า
เอามาดิ
ไม่
น่าจะอยู่ในนี้
ไม่เป็นไรนั่นแหละไลฟ์แป๊บเดียว เราไปนู่นเราก็ไปไลฟ์ในกลุ่มสักนิดนึง นี่ผมเราเก่าๆแล้วอันนี้ไลฟ์ทักทายแฟนคลับบางท่านที่ เพิ่งเลิกงานกัน คนอาจจะเพ่งไม่ได้นะมันจะเหมือนเวียนหัวหน่อย
เออ พี่น้องแม่ยายน้องเจ้าอยู่ใสแม่ยายน้องเจ้าอยู่สาย พี่หนิงบอกฝากซื้อน้ำหอมได้ไหมคะคุณแล้ว พี่หนิงเอาน้ำหอมอะไร พี่หนิงจะเอากินจะเอากินอะไรคะ หรือว่าแล้วแต่ หรือว่าแล้วแต่เลยหรือว่าให้เลือกเลย ไม่อยู่ในด้อมอยากดูค่ะ อยู่ได้เหมือนเดิมค่ะในด้อมในด้อมนอกด้อมเดี๋ยวก็จะมีมีคลิปมีภาพให้ชม ทุกคนเลยนะคะ หลับได้ไหมเนี่ย หลับคาไลฟ์ได้ไหม
ใช่
หวานเนาะพนาเอ้ยมีหมวย ล้อเล่นพนา หืม อย่าเอินดูแลขอคนลุกพนา เจ้าแนะนำหมองเที่ยวมาดูไหม
เมื่อกี้มันร้อนครับทุกคนครับ
อันนี้ในไหนอ่ะ
กลับมาแล้ว
อ๋อมันกลับมาเหรอ
กลับมา
กลับมาเองอ่ะ
ใช่
เอา เอามันไม่ขึ้นเหรอว่ามัน
มันมันดำเนินต่อได้
Het volgende station is Rotterdam Blaak. Station Rotterdam Blaak.
ได้ปะ
พระเอกเหมือนลูกครึ่งฝรั่ง เอาหรอ ไม่ใช่ค่อยบ่นเมื่อกี้มุเจ้าได้ยินอยู่หรอ
ไม่ได้ยิน ฉันกดดำเนินต่อ
ไม่หรอ เมื่อกี้เขาจม เมื่อกี้ลุงบ่นให้เขาเนี่ยทุกคนได้ยินไหมหรือไม่ได้ยิน <laughs> ไหนส่งเสียงมาสิ หรือว่าได้ยินที่หนูบ่นอยู่เมื่อกี้ กลับมาแล้ว
ยาพี่คือกินดีจัง
เมื่อกี้มันค้างเพราะว่ามัน
เป็นเป็นเป็นยังไง
มันร้อน
เดี๋ยวคลินิกเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวคลินิก
ไอ โทรศัพท์มันร้อน
จะฉี่แล้วก็ปวดฉี่
ไอ้วัน
ครับ
ลงแล้วก็ค่อยดู มันจะเข้าอ่ะ
แต่สดำระวังกระเป๋าให้ดีนะ ผีดำลามันดึงเอาเลยนะเพื่อนแม่เจอมาแล้ว เขาบอกให้ระวังกระเป๋าดีๆนะไป
อืม
มันดึงมาแล้ว
เหมือนกันเลยเนี่ยเธอ เหมือนคนนั้นเลย เหมือนฝรั่งคนนั้นเลย
ใคร
เธอ
ไม่เหมือน
หมายถึงว่าเธอชอบทำเนี่ย หรือไม่จริง เออ
ไม่ได้ยินค่ะ
อืมเมื่อกี้ที่แบบว่าได้ยินสิแพรบ่นไหม
พ่อทำบุญวิ่งโรงเรียนให้แล้วนะ
โอ้ ไม่ได้ยินค่ะขอบ่นใหม่ได้ไหม
พ่อทำบุญวิ่งโรงเรียนแล้วนะอ๋อพ่อทำบุญกัน
พ่อโอนตังไปทำบุญหนึ่งหมื่นเลยนะ
อนุโมทนาสาธุ
ไม่ได้ยิน อืม อืม พี่ไก่โอ้พี่ไก่อิตาลีพี่ไก่ตอนแรกแพ้ว่าแพ้อ่อน พี่อยากไปเที่ยวอิตาลีแล้วทีเนี้ย แพลดูตั๋วแล้วคือ แพลมาคำนวณว่าถ้าแพลไปแค่วันเดียวมันไม่คุ้มอะ ว่าจะไปว่าจะแบบไอเนี่ยแพลว่ามันบ่คุ้ม อืม
ใส่ผ้าใบไนกี้ ใส่ถุงเท้าอาดิดาส
ไม่ต้องไปสนใจ
สวยปะ
ไม่ต้องไปสนใจเม้นไม่ดีนะคะ คนว่าเขาหน้าแก่แล้ว
ใคร
อะไร
ไม่เขาเอาปมตัวเองมาพูด
ตายแล้ว
ถ้าหน้าแก่ได้แฟนเด็กแบบผมผมว่ามันก็โอเคนะ แต่สำหรับผมผมมองว่า พี่เอาตัวพี่มาพูดเออ อย่าปล่อยเขาเขาหมายถึงว่าเขาบอกเฉยๆแล้วเขาจะถามเราว่ามีวิธีไหม
อืม อ่า
เออมีวิธีไหมที่จะให้หน้าเราเป็นแบบเนี้ยเรามีลูกทั้งสองคนแล้วนะหุ่นแบบนี้หน้าแบบนี้เขาเลยพูดว่าเขาว่าหน้าแบบนั้นให้เราฟังปล่อยเขาไป
อื มอืม
ขอบคุณทุกคนนะครับบางคนบอกว่าซันตอบเม้นบางทีผมพยายามที่จะไม่ตอบแต่ถ้าผมเลื่อนแล้วผมเห็นว่าอยู่ในช่องผมอะผมถึงตอบนะครับแต่เดี๋ยวผมจะซอฟต์ลงนะครับขอบคุณคำแนะนำด้วยนะครับแม่ๆนะ พ่อผมก็ส่งพระพุทธเจ้ามาให้ฟังแล้วตอนนี้ นิ่งไปลูกโอเคพ่อ
ใครนะพ่อ
พ่อส่งมา
ส่งอะไรนะ
คือความที่เราเป็นวัยรุ่นมันก็มีอยู่บ้างหรอกอะบางอย่างพิมพ์มาเงี้ย
ส่งหลักธรรมเหรอ
พิมพ์มาว่าแพลวเงี้ย แล้วผมแล้วอยู่ในช่องผมอะเออด่าช่องตัวเองไม่เป็นไรผมก็ให้กฎหมายหลังบ้านทำ ถ้ามันแรงไปผมขอโทษจริง
เกิดอวตารทุกคนไม่ต้องไปสนใจ
ไม่เป็นไรทุกคน ช่างเถอะเราทำเราความสุขเพราะเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลย นะเติมเต็มความสุขเราอย่าให้ทุกอย่างมันทำให้ความสุขเราน้อยลงถ้าเขาทำแล้วเขามีความสุขแต่เขาทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนนะครับปล่อยเขา แต่เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน คนฝั่งหน้า หน้าตาดีนะแหม <laughs> คนฝั่งตรงข้ามหน้าตาดี
คนไหนอะ
ฝรั่งไหม
อ๋อ อ๋อ นี่
ยาดมเปล่า
ดูไปดูไป เออ อืม
มันไม่มีใครที่จะให้มาด่าคนในครอบครัวตัวเองหรอกถูกไหมทุกคนใจเขาใจเรานะ
อืม
เหมือนคนที่เขามาด่าเราเงี้ย เขาโดนบ้าง เขาต้องตอบโต้เป็นปกติแต่เข้าใจว่าเราเป็นคนของสาธารณชนแต่อย่าลืมว่าเราก็เป็นคนที่มีจิตใจเหมือนกัน อยู่ๆอ่ะถ้าอยู่ๆแล้วเดินมาด่าผมต่อหน้าอย่างเงี้ย เออ ถ้าไม่มีเรื่องให้รู้ไปเลยแต่ผมว่าการที่เรามี
ไม่ใช่อยากด่าก็ด่าต่อหน้าเลย
เอ่อโตขึ้นจริงอ่ะบางอย่างเราก็มีปะปลายความวัยรุ่นอยู่กับตัวนึกออกไหมการที่ผมตอบไปบางทีผมก็อาจจะแบบ ก็เขาไม่ได้เกลียดผมอะเอออะไรเงี้ย แต่ผมก็รับฟังกับแฟนคลับที่บางแฟนคลับของเราทำหาซันปล่อยเถอะลูกอะไรเงี้ยไปแลกไปแค่นั้นโอเคเราก็รับฟังเขานะครับก็ขอบคุณมากๆความเฟียสของวัยรุ่นนะครับ ทุกคน อ่า มันจะใกล้ถึงแล้วป่ะ
ยังมั้ง น่าจะยังนะ
ซื้อที่มาร์กหน้า
เขาบอกว่าเกือบสองชั่วโมงไม่ใช่หรอ
นี่เรานั่งมาสี่
อาการเหมือนคนท้องดมยาพะนะ
สี่สิบนาที
ถ้าหนูท้องหนูบอกอะแต่ไม่บินหรอก
อาการแบบคนท้องดมยา พี่
เวียนหัวปวดหัว
โอ้ยเจ้านิดเออคือคือแบบ ทุกละเอียดนิ้วอะทุกคนจะจับตามองคุณนี่เหมือน เหมือน
อืมอืม
มันต้นแบบของหลายๆคนที่อยากทำทำ
เออเขาก็คิดไปนั่นแหละปล่อยเขาไป หนูไม่ได้ปวดหนูไม่ได้หนูไม่ได้เป็นคนท้องค่ะหนูปวดประสาทกับคนข้างๆเนี่ย หนูปวดประสาทกับคนข้างๆ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าท้องนะครับเดี๋ยว จะบอกทุกคนนะถ้าท้องก็เป็นเรื่องดีสำหรับเรานะ อืม ผมเองก็ลูกชายคนเดียวทุกคนพ่อแม่ก็อยากมีหลานเหมือนกัน นอกจากในตาโตเกียวลูกแพรวแล้วเงี้ย ผมก็อยากมี หาว่าก็อยากมีเพิ่มเหมือนกัน นะครับ จะทำงานก่อน นะครับ ถ้ามีก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม ทำงานในตังค์เยอะๆก่อน
หรือว่าคนเรามันจะ วันนี้พรุ่งนี้หรือว่าตอนไหนมันก็มันก็เราสุดท้ายเราก็ต้องดูแลเขาให้เติบโตสุดท้ายเราก็เป็นคนที่ต้องหาเงินดูแลครอบครัวแล้วเขาคนที่เขาวิจารณ์มาเขาไม่ ไม่ได้มาช่วยเหลือเราตอนที่เราเดือดร้อนเลย
อาการคนเมาค้างค่ะ เขาบ่ได้เมา เขาเมาบ่มันก็ไม่ได้เมาแต่ว่าแม่แม่เขาจะแบบลินเรียแชมเปญ อ่า
เฟอร์บี้เฟอร์บี้บอกรักแม่นะคะ
ที่เฟอร์บีอีกแล้ว รักแม่ได้ลูกแต่ไม่ต้องเบิกเงินแม่นะ
ผัดข้าวอร่อยนะเฟอร์บี้ เฮ้ยเฟอร์บี้หิวข้าว
นางเอกสวยพระเอกดูเหมือนผู้ใหญ่มากอบอุ่น เหรอคะ
มุมเออเออก็มีครับ มุมแบบกระทัดรัดก็มี
อะไร
กระทัดรัด
เหียงกระทัดละ
ก็มีบ้าง
เดี๋ยวมีคนกอดแขนด้วยนะ
สังเกตไหมซันซื้อยาดมตลอดแต่หายหมด
แล้วเมื่อกี้ซันเอาไปวางไว้โต๊ะ แล้วตัวเองไม่ถือมา ตัวเองไม่หยิบเขาก็เห็นมันวางทูบ
หรอ เดี๋ยวซัน
เขาดมแล้วตัวเองหยิบไปแล้วไปวางไว้ตรงโต๊ะแล้วแล้วเราลากกระเป๋าไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้แล้วฉันก็มองว่าแบบลืมอะไรไหมวะแล้วเห็นตัวนี้วางไว้โต๊ะ
แล้ว พี่ดมอะ ยาดมสีเขียวที่เขาซื้อตลอดอะ จำได้ปะ
อืม
ยาดมสีเขียวที่เขาชอบซื้อตลอดเลยอะ
อืมอืมอืม
หาตลอดเลย
ก็หายตลอดแล้วไม่เก็บ เอซีก็อยากให้มี เจ้าสีเลี้ยงซอยข่อยบ่อย เจ้าสีเลี้ยงซอยข่อยบ่
เก็บไปที่นี่
ไม่ใช่ดมของที่ดมของพี่เนมพี่เบียร์หอม
หอม
ไหน
อันเนี้ยแล้วพกพาง่ายด้วยแต่ถ้าเป็นผมนะหายอันเดียวพี่
หายอยู่แล้วอันใหญ่ๆก็ยังหายเลย
ป้า
หอมปะ
มันเหมือนมะกรูดอ่ะ
หอมปะ
มันเหมือนมะกรูด
หอมนะ
ไหนดูดิ
เอาตรงนี้
เออมันเหมือนมะกรูดเลย ดมแล้วมันมีแห้งไหม
นี่ดังมากที่ภูเก็ตขายดีมาก
เหรอ
ที่หลายซื้อเยอะมาก
ดมแล้วมันมีแห้งไหม
เออจริง
มันเหมือนสมุนไพรมันเหมือนแบบสดชื่นอ่ะ
ไม่กี่อันนะพี่
อันนั้นจะเป็นแบบโซเชียลนั้นจะเป็นแบบผ่อนคลายลาเวนเดอร์
เอาเหรอ ไม่จะซื้อแล้ว
อันนี้จะเป็นรสนี้แบบผ่อนคลาย
อื
อันนี้เป็นอีกอันนึงอันนี้แบบผ่อนคลาย
ม อืมว่ามาก
อันนี้จะเป็นสดชื่น
ไม่ได้อะ
ชอบอันเมื่อกี้อ่ะเออ
อันนี้ไม่ได้อะพี่
อันนี้จะเป็นแบบออกแนวอโรมา
อ๋อจะอ้วก
อืมอันนี้ก็ยังจะอ้วกนี่ไหม
อันนี้หอม
<laughs> ตายแล้วกู ดมหลายกินแท้
โอ้จะอ้วกอะ เออ
เอาอันนี้ไปดมใหม่ นี่ไปดมใหม่
Het volgende station is Schiedam Centrum. Station Schiedam Centrum.
จะถึงแล้ว ข้างหน้าพี่
ยัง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 
เขาบอกว่าหิวข้าวเหนียวถั่วดำ
โรงเรียน
แต่นี้ไหมมึง
มหาลัย
เดี๋ยวเขาบอกลูซี่เปิดอันนี้ไว้ให้ก่อนอ่ะเดี๋ยวถือไว้ก่อน เดี๋ยวถือไว้ก่อน
เขาบอกว่าหิวข้าวเหนียวถั่วดำ ขอบคุณครับ